สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ PONGGY Channel อยากจะชวนเพื่อนๆมาลองทำทุเรียนชีสพายกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราเริ่มทำฐานพายกันก่อนครับเราจะใช้แครกเกอร์ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบกรัมจากนั้นเราก็จะนำแครกเกอร์ไปปั่นให้ละเอียดครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีเครื่องปั่นครับก็นำแครกเกอร์ใส่ถุงและทุบหรือบดให้ละเอียดได้เช่นกันครับพอเราปั่นแครกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมเนยละลายลงไปแปดสิบกรัมจากนั้นเราก็จะปั่นอีกรอบคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับสำหรับวันนี้ผมใช้เป็นเนยเค็มถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีเนยเค็มใช้เป็นเนยจืดก็ได้เช่นกันครับแล้วก็เติมเกลือลงไปนิดหน่อยครับเมื่อเราได้ส่วนผสมของฐานพายเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรานำไปใส่กล่องที่เราเตรียมเอาไว้ครับวันนี้ผมใช้เป็นกล่องเบอร์ พี สามสิบเก้า ครับโดยเราจะชั่งน้ำหนักฐานพายอยู่ที่ประมาณสามสิบกรัมครับพอเราชั่งน้ำหนักฐานพายได้ตามปริมาณที่เราต้องการต่อไปเราก็จะใช้ช้อนค่อยๆกดฐานพายของเราเบาๆครับในกรณีที่เพื่อนๆทำชีสพายใส่กล่องเป็นชิ้นแยกแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องกดฐานพายให้แน่นมากครับเพราะเวลาเราตักรับประทานจะได้ตักได้ง่ายครับแต่ถ้าเราทำใส่พิมพ์เพื่อนำมาตัดเป็นชิ้นเพื่อนๆจะต้องบดแครกเกอร์ให้ละเอียดและกรุฐานพายให้แน่นครับและตอนนี้เราก็กรุฐานพายเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มทำในส่วนของครีมชีสทุเรียนกันครับโดยจะเริ่มจากให้เพื่อนๆเตรียมครีมชีสสองร้อยห้าสิบกรัมจากนั้นเราก็จะใช้เครื่องตีตีครีมชีสให้คลายตัวดีครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีเครื่องตีแบบนี้ก็สามารถใช้ไม้พายหรือตะกร้อมือครับค่อยๆบี้ครีมชีสของเราให้คลายตัวครับพอครีมชีสของเราได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วต่อไปผมก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปสามสิบกรัมจากนั้นเราก็จะตีครีมชีสและน้ำตาลทรายให้เข้ากันดีครับสังเกตว่าครีมชีสของเรามีความเนียนขึ้นและน้ำตาลทรายละลายดีครับขั้นตอนนี้แนะนำว่าจะต้องตีครีมชีสให้เนียนดีครับวิธีเช็คลองใช้ไม้พายปาดขอบอ่างดูว่าน้ำตาลทรายของเราละลายดีและครีมชีสเนียนหรือยังครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมโยเกิร์ตรสธรรมชาติลงไปเจ็ดสิบห้ากรัมแล้วเราก็เปิดเครื่องตีตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ พอเราสังเกตว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เนื้อทุเรียนปั่นลงไปครับวันนี้ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเพื่อนๆสามารถปรับปริมาณของทุเรียนได้ตามที่เราชอบได้เลยครับแล้วเราก็จะตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกรอบครับ ส่วนผสมสุดท้ายที่เราจะเติมลงไปในครีมชีสทุเรียนนั่นก็คือ Rich Non-Dairy Creamer ครับเราจะเติมลงไปทั้งหมดสองร้อยกรัมเพื่อเพิ่มความมันนัวให้กับครีมชีสทุเรียนของเราครับ ขั้นตอนนี้ผมจะจะไม่ใช้เครื่องตีแล้วโดยจะเปลี่ยนใช้เป็นตะกร้อมือแทนครับแล้วเราก็ค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับวิธีนี้จะช่วยเป็นการตัดฟองอากาศและทำให้ครีมชีสของเรามีความเนียนยิ่งขึ้นครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำครีมชีสมาใส่ในกล่องที่เรากรุฐานพายเตรียมเอาไว้ครับโดยเราจะชั่งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ แปด สิบถึงแปดสิบห้า กรัมครับสำหรับสูตรนี้เราจะทำได้ทั้งหมด แปด ชิ้นพอดีครับพอเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับถ้าเพื่อนๆมีเวลาสามารถแช่ข้ามคืนได้เลยครับหรือถ้าชั่วโมงเร่งด่วนเพื่อนๆสามารถนำเข้าช่องฟรีซประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับหลังจากนั้นเราก็จะนำชีสพายมาแต่งหน้ากันครับสำหรับทุเรียนชีสพายเพื่อนๆไม่ต้องแต่งอะไรมากครับเพียงแค่วางเนื้อทุเรียนลงไปก็ทำให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นแล้วครับน้ำหนักเนื้อทุเรียนที่ผมแต่งหน้าในแต่ละชิ้นครับจะอยู่ที่ประมาณชิ้นละ ห้าสิบ กรัมครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะวางใบโรสแมรี่เพื่อเพิ่มความสวยงามครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับทุเรียนชีสพายของเราในวันนี้หน้าตาน่ารับประทานไหมครับถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับและถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับและยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ